มาเร็ว เก่งอ่ะมาเร็ว น้องเริ่มเก่งแล้วนะครับ วิธีแบบนี้คือฝึกเริ่มต้นนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชม ข้าคือชาวโลก
รอแป๊บนึง สวัสดีครับพบกับผมทัศน์ครับในช่วงสัตว์เอ้ยครับผมวันนี้จะเป็นคลิปป้อนลูกนก cockatiel นะครับผมคลิปที่แล้วนี่ที่ผมล้วงลูกนกไปนะครับคลิปนี้เขาเริ่มโตแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกป้อนแล้วก็ ฝึกวิธีการ call back ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฝึกกันเลย มาเลยครับนี่เลยหิวมากๆเลยวิธีการฝึกนะครับเราจะใช้ ความหิวเป็นแรงขับเคลื่อนนั้นเพื่อนนะถ้าเขาหิวแล้วเขาจะทำตามในสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับจุ๊บก่อน โอเคจะไม่ได้เป็นการทรมานนะครับ มาแล้วเต็มเลยครับผมอุปกรณ์ป้อนนะครับเราจะใช้เป็นไซลิงนะครับเพื่อนนะ ดึงขึ้นมาเลย อ่ะตัวนี้ก่อนมา จุ๊บ จุ๊บ โอเคโอ้โห ค่อยๆเดินสลิงนะครับเดี๋ยวน้องจะสำลักอาหารนะครับผม นี่เป็นไงโชว์หน่อยโชว์ท่านผู้ชมหน่อย หนูสวยไหม นี่เลยหนูสวยไหมครับ มา มาเลย นี่เลยครับ เวลาเรียกนกมาภาษานกเรียกว่า call back นะเพื่อนนะ มาเร็ว เราก็ฝึกใกล้ๆก่อนนะครับแล้วค่อยพอน้องเก่งปุ๊บเราก็เพิ่มระยะนะครับ พอน้องบินมาหาเราก็ป้อนอาหารทันทีเลยเขาจะจดจำว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเขาจะได้อาหารนะเพื่อนนะ อีกที มาลูก มา โอเค มาเร็ว เก่งโอเค โชว์ท่านผู้ชมหน่อยบินหน่อย บินหน่อยบินหน่อย นะอันนี้ตัวหนึ่งนะครับมาเลย มา ถ้าน้องยังไม่มาให้เราป้อนให้เขาลิ้มรสอาหารก่อนนะครับแล้วถึงเรียกมามาเร็วนะ เห็นไหมครับ นี่เลยเริ่มบินแล้วเห็นไหมครับเอามาบินมาหากล้องเร็ว นี่เลย ตัวนี้ครับจะเป็นสีสวยมากๆเลยนะครับเป็นแก้มพาสเทลนะครับแล้วก็ปีกกัก เป็นปีกกักมุกด้วยนะครับนี่เลยนะครับ นี่ วิธีป้อนนะให้เอามือล็อกคอน้องไว้นะครับแล้วก็ ค่อยๆเดินสลิงนะครับ นะครับแล้วก็เว้นเป็นจังหวะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ป้อนต่อนะครับ แล้วก็เว้นเป็นจังหวะให้เขากลืนอาหารนะครับ เพราะว่าถ้าเราเร่งสลิงเกินเร็วเกินหรือว่านานเกินน้องจะสำลักอาหารได้นะครับอันตรายที่สุดเลยครับถ้านกสำลักอาหารมีโอกาสเสียชีวิตครับผม มีเลอะมีอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับ นะ เก่งอ่ะมาเลย เก่งเห็นไหมครับน้องเริ่มเก่งแล้วนะครับ วิธีแบบนี้คือฝึกเริ่มต้นนะครับ ที่เราเห็นเขาบินนอกสถานที่นะครับก็คือการบินอิสระนะครับผม ก็คือเริ่มฝึกจาก callback นี่แหละครับ มา เห็นไหมครับ
แล้วก็ให้ผัวมาเรียกร้อยอ่ะ
แล้วเราก็ป้อนอาหารทันทีเลยโอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับการป้อนลูกนกกับการฝึก callback นะครับสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ cockatiel นะเพื่อนนะโอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook YouTube TikTok ธนัทโพเทเลไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับยูฮู <laughs> โอเค